นี่กำลังแก่เกลือมาเนาะเพิ่นแก่ดินเกลือลงมานี่ ว่าไปหลายผู้หลายคนพี่น้องเต็มรถเลย
โอ้ยไปมาเพื่อนน้องพี่น้องเด้อ
มาแต่กุดเกลือได้นี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แม่ไผ่เอ้ยกู้ให้แน่อันนั้นน่ะลุงนะ
ตัวนี้ก็ฟดล่างๆ หลังหลังจากเอาดินเกลือลง ลงแล้วก็ เพิ่นได้เอาไปใส่ซุงเนาะพี่น้องใส่ซุงแล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง คืนหนึ่งแล้วก็ได้เป่งลงพี่น้อง หนึ่งคืนแล้วตอนเช้ามาเพิ่นก็เป่งลงมานี่อยู่นี่ น้ำเกลือก็ถือว่า งามหลายออกสีทองเนาะพี่น้อง สีทองแต่ว่าถ้าเป็นสีในน้ำเกลือแบบนี้ ผลการต้มออกมาก็เกลือมันสีขาวขาวสีงาม กรองหลังจากกรองใส่อัน เป็นชามหรือว่าคุถังแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้เอามา เพิ่นก็ได้เอามา ต้มพี่น้อง
ต้มเกลือเวลาว่างๆกันนี่แหละ
<laughs>
รายได้เสริม
สำหรับผู้ต้มเกลือก็เวลาว่างๆเพิ่นก็เฮ็ดติบข้าวขายพี่น้อง เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนาะ เกลือมื้อนี้ก็ถือว่าขาวหลายนี่ขาวหลายพี่น้องขาวแห้ง รับประกันว่าเข้มทุกเม็ด มีพร้อมขายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใครสนใจ ติดต่อมาได้เนาะ เมื่อสิตักให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย มีบอนขางนะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้บกปานใดพี่น้อง ยังบ่บกแห้งปานใด ถ้าบกแห้งเนี่ยมันก็สิได้หลายกว่านี้เกลือ นี่ เต็มเลยพี่น้องเลย ขาวงามคัก อืม แต่ยังบ่มีมือกลองเนาะพี่น้อง ขากลองก็ยังบ่มีตอนนี้ เพราะว่าเป็นมือใหม่พี่น้อง มือใหม่หากะเรียนเฮ็ดเนาะ หากะเปิดช่องมาใหม่ๆ ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ และสิได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อเนาะ อื้อขาวดีพี่น้อง เดี๋ยวใส่ในนี้ก่อนมันเป็นน้ำมันเปียกพี่น้องขนาดมันก็สิย่อยลงมานี่ย่อยลงมาตามนี้หลังจากว่าน้ำบกเทิงๆเนาะพี่น้อง หลังจากน้ำบกเทิงๆแล้วก็ต้องเติมใส่ เติมใส่เรื่อยๆจนกว่ามันสิจาง น้ำมันสิจางเนาะ น้ำทั้งหลุมมันจาง จังจังเซาพี่น้องแล้วก็จังจกขี้ดินออก จกขี้ดินออกแล้วก็เอาดินใส่ใหม่พี่น้อง ดินใส่ใหม่ทั้งนี้
ไก่เต้เจ็บสามเลยแล้วชอบถอน เจ็บอยู่เดี๋ยวนี้
แล้วก็กรองก็กรองใส่อันกระถางสีเป็นว่ากันสาบเนาะไว้เนาะพี่น้องเนาะ กรองเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อคือเก่า มันต้มจนบกจนบกมันจะได้เป็นตอนเกลือพี่น้องสำหรับอยู่เขตบ้านเราถือว่าเกลือนี่ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเฮ็ดเอาเองได้เนาะ ซื้อแต่ผงชูรส ถ้าเป็นบักพริกก็ปลูกเองพี่น้อง บ่ได้ซื้อคือกันเนาะ บักพริกกับเกลือนี่ถือว่าบ่ได้ซื้อ ปลาแดกก็บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่นเฮ็ดเองหมด บ่คืออยู่ในเมืองในเมืองนี่อาจจะซื้อทุกอย่างเนาะ พริกแป้งนัวนี่ซื้อหมด เกลือก็ต้องได้ซื้อ ต้มฟดหลางๆเลยพี่น้องนี่ถ้าข้างใดไฟแรงมันจะพดฝั่งนั้นเนาะทางนี้อาจจะไฟอาจจะบ่ถึกปานใดพี่น้อง ไฟคือกลายไปทางนั้นก็เลยบ่พดทางนี้ถ้าไฟแรงทางใดมันสิบกทางนั้นก่อนพี่น้อง เกลือบกเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เกลือได้บกแล้วเพิ่นกำลังได้ตัก ตักขึ้นไปไว้เนาะ แห้งพี่น้องมีแต่ตอนเกลือและตอนมันบกนี่ จากที่เป็นน้ำพี่น้องนี่กลายเป็นตอนตอนนี้ ถือว่าได้หลายพี่น้องเต็มกระตาเลย เกลือก็ขาวคักปานหยังมัน แบบนี้แหละเนาะพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ พวกเกลือพวกหยังน่ะก็ถือว่าพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ในบ้านนี่เขาจะต้มเกลือทุกทุกครัวเรือนเนาะพี่น้อง ทุกครัวเรือนเลยที่ต้มเกลือมันบ่ได้ซื้อพวกเกลือพวกหมากพริก หรือว่าปลาแดกปลาร้านี่บ่ได้ซื้อ ได้พอเฮ็ดได้เขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้อง แต่ว่าขายขายก็ได้เด้พี่น้องนี่มีคนมาซื้ออยู่
อย่าลินเด้อ
แต่เขาเจ้าบ่ได้ขายดอกแบบว่าต้มแบบ แลกผักแลกหญ้ากินนะพี่น้องแลกผักบ่หรือว่าหัวมันอิหยังต่างๆ พวกหอยพวกอิหยัง ที่เขาเจ้ามาแลกกัน หรือว่าแบ่งเอื้อน้องบ้านอื่นที่ว่า บ่บ่ได้ต้มนะพี่น้อง บ้านอื่นที่ว่าบ่ได้ต้มเกลือ เขาเจ้าก็สิหาหยังมาแลกหรือว่า มาขอ ก็แบ่งแบ่งกันกินไปพี่น้องเอ้ย โอ้ถือว่าเต็มกระตาเด้เนาะบาทเดียวพี่น้อง บาทเดียวนี่เต็มเลยนี่ อ่าหลังจากอ่าตักออกหมดแล้วเพิ่นก็ได้เอาลงน้ำใหม่พี่น้องเอาน้ำเกลือใส่ใหม่ เอาลงใหม่ อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตสอบถามเอื้อยเพิ่นเนาะ อันต้มมื้อหนึ่งนี่ได้ได้จักสอบนี่ได้จักถัง
ได้สองครั้ง
ได้สองถังเนาะโอ้ถือว่ามากหลายเด้อพี่น้อง โอ้เบิ่งร้านหน่อยร้านหน่อยหลายนี่ ร้านหน่อยก็มาต้มเกลือซอย
ไปใช้พอบ่ได้ไปใช้
สุมไฟขึ้นคือเก่าเนาะ
เอาอีกแล้วกูเซเวอีกแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้วหามันบก
ถ้าบกบ่บัดนี้ ถ้าบกก็เลยมาตักใหม่เนาะ นี่พี่น้องเกลือเกลือที่ต้มได้มาเนาะ
เงินอยู่เฮือนลูกแป๊บนึง
เกลือที่ได้มานี่ก็ใส่กระสอบเลยนี่ ใส่กระสอบไว้เนาะ เก็บใส่กระสอบ มื้อหนึ่งก็ สองกระสอบนี่พี่น้อง ซุ่งหนึ่งเนาะซุ่งหนึ่งก็ได้ก็ได้สองสอบพี่น้อง ถ้าใส่ขี้ท่าเท่านึงก็ได้สองสอบ อันนี้เขาเรียกว่าขี้ท่าเนาะขี้ท่าเกลือ ท่าเกลือพี่น้องเนี่ย